ก็กูชอบส่วนตัวของกูและอีกอย่างอันเนี้ยก็เป็นเงินเก็บกูเออ
ไม่ไม่ได้
<laughs> ทำไม
อันนี้อันนี้ใช้ความงี่เง่าของผู้หญิง
เอออ่ะอ่ะทำไมแต่มันต่างกันยังไง
กูรู้สึกว่า
คือสมัครกันมันต้องเสียรายเดือนอยู่แล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่รู้
OnlyFans ถ้าจะสมัครต้องเสียรายเดือน
อ๋อ Sleep Deep Talk
Sleep Deep Talk รายการคุยกันก่อนนอนที่ต้องถอดสมองมาฟังเพราะไม่มีสาระแต่เรามีประโยชน์
ไม่ไม่มีไม่มี อืมวันนี้เขาถามก่อนนะ
เออเปิดรายการก่อน
Sleep Deep Talk กับ Production ใหม่ค่ะ
<laughs> ไม่ต่างจากเดิมแค่หน้าสว่างขึ้นถ้าสังเกตดูจากคลิปก่อนๆอันนี้น่าจะสว่างขึ้นเยอะมากๆเพราะเราจัดไฟมาใหม่โอเคซึ่งก็ไม่รู้จะโม้ทำไมก็เหมือนเดิมนะฮะถามตอบเริ่มจากเธอก่อน
มันมันเป็นแบตเหรอหรือว่ามันเป็นสายไฟ
มันเป็นสายไฟ
อ๋อ คำถามแรกของเราคือถ้าแฟนเลือกถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเราเนี่ยมีโปรเจกต์ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ
อืม
ถ้าแฟนเลือกโปรเจกต์ใหญ่ที่ต่างประเทศแทนกับการที่แบบว่าจะทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเราอ่ะอันนี้คือควรยื้อหรือว่าควรปล่อยให้ไป
ไปนานขนาดไหนอะ
สองปี
สองปีเหรอ
อืม
ก็คงต้องถามแฟนแหละมั้งคือต้องดูด้วยว่าที่เราไปเนี่ยเราไปเพื่ออะไรเราไปเก็บประสบการณ์หรือว่าแบบ
อืม
ไปหาตังค์อ่ะซึ่งถ้าไปหาตังค์มาเลี้ยงดูเธอกูคิดว่ากูก็ไปนะ <laughs> ก็ไปหาเงินมาเลี้ยงดูแฟนเราไม่ได้แบบไปเพื่อจะไปมีคนอื่นไง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราจะไปไหมใช่ไหม
ไม่ในฐานะที่เราเป็นแฟนเราควรปล่อยให้แฟนเราไปไหม
อ๋อ
เออ
กูถ้าเป็นกูนะ
อืม
กูจะยอมปล่อยให้เขาไปเพราะว่า
อืม
ถ้าเขาไปอ่ะก็มันเป็นเรื่องที่เดียวกับเขาอ่ะเออเขาได้ประสบการณ์เงี้ยและอย่างมันก็ได้เงินด้วยถ้าเราขัดขวางเขาไว้รู้สึกว่าเหมือนเป็นการไปขัดความสุขหรือว่าความสำเร็จในชีวิตเขาอ่ะ
อืม อืม อืม
บางทีอ่ะสมมุติถ้าเราอาจจะขัดแล้วอาจจะขัดได้แหละแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าแย่ทำไมแบบมีเหมือนมีมึงแล้วมันทำให้กูแบบเสียโปรเจกต์ใหญ่ไปวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงเขาถ้าถามว่า
อืม อืมอืม อืม
เราจะให้เขาไปไหมกูก็ให้ไป
ก็ให้ไป
เออนั่นแหละ
โอเค แล้วถ้าแฟนอยากลาออกจากงานเพื่อมาเริ่มธุรกิจแต่ว่าก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นน่ะอันนี้แบบควรสนับสนุนไหม
เราส่วนตัวเราคิดว่าควรสนับสนุนมากๆเออเพราะว่า
อืม
มันไม่มีใครหรอกที่มั่นใจว่ามันจะได้กำไรหรือว่าแบบจะได้จะได้กำไรแน่ๆหรือจะขาดทุนแน่ๆเออแต่แค่เห็นช่องทางแล้วลองผิดลองถูกกูก็ว่ากูสนับสนุนนะกู
อืมอืม อืม สมมุติว่าตอนนี้แฟนเธอเงินเดือนห้าหมื่น
เออ
แล้วแบบอยากออกมาเป็นหัวแถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เธอจะไม่ห้ามใช่ไหมจะแบบรายได้แบบห้าหมื่นจะหายไปเลยนะอะไรเงี้ยเออ
เออ ก็ไม่ห้าม
ไม่ห้าม
ใช่เพราะการทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอ่ะ
อืม
มันได้เงินมากกว่าห้าหมื่นอยู่แล้วแค่ความเสี่ยงมันสูงกว่า
อืม อืม
แต่ถ้าแฟนเรายังไม่ได้แก่มากยังเป็นวัยรุ่นอยู่สมมุตินะถ้ามันล้มเราก็ยังสามารถลุกขึ้นได้เรื่อยๆไง
อืม อืม
เออมันอะเงินเดือนห้าหมื่นตอนนี้
อืม
เงินเดือนขนาดเนี้ยแสดงว่าต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วถ้าออกมาทำธุรกิจตัวเองสมมตินะเผลอๆล้มแล้วไม่มีเงินละ
อืม อืม
ก็ยังคงไปสมัครงานใหม่ได้อยู่ดีด้วย skill ของตัวเองที่มันมีอยู่ไง
อืม อืมอืมอืม
อาจจะได้เท่าเดิมเออหรืออาจจะได้มากกว่าเดิมแค่นั้นแหละถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมกูก็ดีกูสนับสนุนนะให้ออกมาทำเป็นของตัวเองนะถ้ารู้สึกว่ามี budget
อืม อืม อืมอืมอืม อ่ะต่อไปแล้วถ้า แฟนต้องทำงานกับคนที่มีคนมาชอบเขาอะอันนี้เข้าใจไหม
หมายถึง หมายถึงครับ
ถ้าแฟนต้องทำงานกับคนที่มาชอบเขา
มีที่ทำงานชอบ
อืมแล้วดันได้แบบอยู่โปรเจกต์เดียวกัน
เออแล้วแฟนเนาะ อืมแล้วแฟนมาเล่าให้เราฟัง
ไม่ได้มาเล่าให้ฟังแต่ว่าแบบหมายถึงว่าเราก็รู้มา
อืม
อันเนี้ยควรทำยังไงเป็นเธอเธอจะทำยังไง
เราเหรอ
อืม
รู้มาโดยที่แฟนไม่บอกเหรอ
รู้มาโดยที่อ่ะเวแรกก่อนนะแฟนบอก
เออถ้าแฟนบอกกูกูแค่อันหนึ่งเลยถ้าเขาบอกใช่ไหมแสดงว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับไอ้นั่นหรอก
อืม อืม
เออแล้วเขาก็ เอออาจจะเล่าให้เราฟังว่าไอ้นี่มันชอบเรานะอะไรเงี้ยเออแต่ก็ไม่ได้สนใจนะแต่วันเนี้ยได้ร่วมโปรเจกต์กันก็เฉยๆเพราะรู้สึกว่าแฟนกูไม่ได้ชอบเออแต่เขาไม่ชอบแฟนกูไม่ได้มีใจให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูไม่จำเป็นต้องซีเรียสเออ
อืม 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 อืมอืม อืมแล้วแบบโปรเจกต์เนี้ยใช้เวลาสักพักหนึ่งต้องแบบอาจจะต้องได้ใกล้ชิดกันแบบจะหึงหรือจะห่วงไหม
ต้องดูว่า
เออ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะหล่อไหม <laughs> ก็ถ้าหล่อมันก็อาจจะมีแบบปันใจให้บ้างว่าวะ
เออ
เออแต่ถ้าแบบไม่ได้หล่อก็ก็ไม่ซีเรียสอ่ะเออไม่หล่อต่อให้อยู่ใกล้ขนาดไหนผู้หญิงเราก็แบบแฟนเราอาจจะไม่ชอบหรือ
เออเออ โปรเจกต์เลิกดึกมากเลยเขาขับมาส่งที่บ้าน
โอ้โหถ้าไม่ชอบมึงจะให้เขาขับมาส่งทำไม
เอาก็พามาส่งอ่ะสมมติว่ามาส่งกันหลายๆคน
อ๋อถ้ามาส่งกันเลย
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอยู่บ้านหลังสุดท้ายพอดีมันจะเหลือสองคนบนรถเราเป็นคนลงคนสุดท้ายอย่างเงี้ย
ก็ไม่คิดอะไร
อ่า
เพราะก็มาหลายคนไง
ก็เราลงคนสุดท้ายไงคนอื่นลง
อ่ะคิดดิกูคิดนิดนึง
อ๋อ
เออกูคิดว่าเอ๊ะ
แล้วจะมางี่เง่าไหมหรือว่า
จริงๆกูจะไม่งี่เง่าหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่โอเคใช่ไหมกูจะเป็นคนไปรับเอง
อืม อืม อ่า
อ๋อมันจะมาส่งใช่ไหมหรือว่าบ้านหลังสุดท้ายของเพื่อนก่อนที่จะถึงบ้านเธอเท่าไหร่อยู่ไกลขนาดไหน
อืม
เออเดี๋ยวกูไปรับที่บ้านนั้นก็ได้มึงจะได้ไม่ต้องนั่งกับมันสองต่อสอง
อ
เออืนั่นแหละไม่
ม
ไม่ต้องเปิดโอกาสเพราะถ้าเปิดโอกาสเมื่อไหร่อาจจะแบบเผื่อใจก็ได้เออเพราะว่า
อืม ก็ ก็แอบมีความระแวงอยู่ใช่ไหม
ใช่เพราะเราเคยเจออยู่เราเคยเจออยู่เคสหนึ่ง
อืม อืม
เอ่อมีรุ่นพี่มาชอบ
อืม
ซึ่งรุ่นพี่มาชอบคนที่เราคุยด้วยแล้วกันนะยังไม่ได้เป็นแฟน
อืมอืมอืม
รุ่นพี่มาชอบแล้วก็เขาก็มาเล่าให้ฟังว่ารุ่นพี่คนนี้เนี่ย
อืม อืม
เขามาตามจีบ
อืม
เออแต่แบบแต่เขาก็ไม่ได้ชอบหรอก
อืม
เออก็โอเคกูก็สบายใจ
อืม
ซึ่งกูเอาจริงๆนะกูเป็นคนที่ไว้ใจผู้หญิงกับหรือว่าคนคุยเรามากๆถ้าเกิดว่าเขาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเออไอเนี่ยถ้ามาตามจีบเท่าไหร่ก็คงจีบไม่ติดหรอกเพราะเขาเป็นคนพูดเองว่าไม่ชอบ
อืม อืม
เออ แต่ไปไปมาๆด้วยความที่เป็นด้วยความที่เป็นเพื่อนกันอะด้วยความที่เป็นแก๊งเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
ก็มีไปกินเหล้ากับแก๊งพวกนี้บ่อย
อืม
เออคนคุยเราอะเนาะซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียส
อืม อืม
แต่วันหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังว่า
อืม
เออเขาเริ่มรู้สึกแบบ
หวั่นไหว
เออหวั่นไหวเพราะว่าตั้งไปกินเหล้ากับคนคนนี้มาเนี่ย
อืม
ทุกครั้งเนี่ยเขาจะมาส่ง ก็คือทุกครั้งที่เขามาส่งเนี่ยเขาก็พยายามบอกชอบแหละนะแต่ว่า
อืม อืม
ก็ไม่สนใจอ่ะนึกออกปะแล้วก็เขามาส่งในฐานะพี่อ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเออแต่
อืมอืมอืม อืมอืม
มีอยู่วันนึงเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเอออยู่ๆเขาก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกหวั่นไหวอ่ะไม่รู้สิรู้สึกว่าเขาอยู่ดีก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นมาฮะ
อืมอืม น้ำหยดลงหินเนาะ น้ำหยดลงหินเนาะ
เออน้ำหยดลงหินแล้วก็บอกเราว่าแบบ
อืม
จริงๆอ่ะเออเขาอะไม่เคยแบบไม่เคยแบบบอกฝันดีใครเลยนะ
อืม
เออจนจนอยู่ๆในในคืนนั้นอะที่ผู้ชายคนเนี้ยมาส่ง
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากบอกฝันดีเขามากเลย <laughs> มันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นไปได้เออน้ำหยดลงหินทุกวันเพราะฉะนั้นแบบถ้ามันตัดได้ก็ตัดดีกว่า
อืม อ่า อ่า
เออนั่นแหละ
แล้วก็เลิกคุยไปเลยป่ะตอนนั้นอะหรือว่าก็ตื้อตื้อเพื่อให้กลับมาคุยกับเราต่อ
คือ เออจะบอกว่าไงดีวะคือตอนนั้นอ่ะเขาเทมาทางเรา
อืม
เออแล้วก็เขาไม่มีไอ้คนคนนั้นอยู่ในสายตาแต่แต่
อืม แต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วไง
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันคือไปเที่ยวกับแก๊งเออไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแก๊งเขาไปหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม อืมอืม
ก็ไปด้วยกันแล้วกลับมาเขามาบอกเราว่าเออผู้ชายคนนั้นเขาสารภาพรัก
อืม อืม
เออแล้วกู
อืม
<laughs> เออคือเท่าที่ดูอ่ะเออคนคุยเราก็เริ่มมีใจแล้วแหละ
อืม
เออ
แล้วเธอทำยังไงเธอทำยังไง
กู คือกูรู้สึกว่าพอความรู้สึกเนี่ยมันห้ามมันเขาเรียกอะไรมันฝืนกันไม่ได้
อืมอืม
ถ้าเขามีใจกับคนคนนั้นแล้วเขามีใจกับเรากูก็เลยบอกเขาว่างั้นถ้างั้นก็เลือกเลยว่า
อืม อืม
จะคุยกับใครถ้าเกิดว่าจะคุยกับเราต่อเนี่ย
อืมอืม
ก็แค่ไปเลิกคุยกับคนนั้น
อืม อืมอืม
สุดท้ายอ่ะน้องเขาก็ร้องไห้
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาชอบคนนั้นว่ะ
อ
เออแล้วก็เลิกคุยกันไปก็แค่นั้นแหละซึ่งเราก็เสียใจนะ
ืม วะ อืมไม่เป็นไรนะ
อืม <laughs> อดีตอดีต
โอ้ อ่าอ่าอ่าซึ่งอดีตนี้เพิ่งผ่านมากี่เดือนนะ
โอ้โห <laughs> ถ้าผ่านมาถึงกี่เดือนนี่แปลก
อ่ะต่อไปก็
อืม
ถ้าแฟนแอบปิดบังกับเราว่าเราตกงาน
อืม
แต่ทำเหมือนไปทำงานทุกวันด้วยนะออกจากบ้านทุกวัน
อืม
อันเนี้ยแบบเป็นเธอเธอจะทำยังไง
กูก็จะถามว่าปิดบังกูทำไม
อืม
เออมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องปิดบังอายกูเหรอ
อืม
หรือว่าแบบ
ก็กลัวเรากลัวเธอมองเราเป็นแบบว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแบบตกงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำเป็นออกไปทำงานทุกวันเพื่อให้เธอสบายใจอะไรเงี้ย
งั้นแบบนั้นแสดงว่าเธอไม่ได้รักเราจริงๆ
เพราะว่า
เพราะถ้าเธอรักเราจริงๆเธอควรจะบอกเราทุกเรื่องอันไหนที่ไม่ คือ
กลัวไงกลัวไง
กลัวอะไร
กลัวไงกลัวเธอแบบว่าไม่รักเฮ้ยอีนี่แบบไม่มีงานทำตกงาน
โอ้โห
กลัวเธอมองเราไม่ดีอ่ะ
เออเธอกลัวว่าเรามองเธอไม่ดีกลัวจะเสียเราไปเพราะว่าเธอตกงานเหรอ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเป็นเรานะเราคงแล้วเรามารู้ทีหลังเหรอ
อืม
ถ้าเราเรามารู้ทีหลังเราก็คงถามอะว่า ว่าทำไมแต่ถ้าเธอตอบว่ากลัวใช่ป่ะเราก็คงบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก
อืม อืม
บอกเราตรงๆเลยดีกว่าเออมีอะไรให้เราเป็นแฟนกันละเออสุดท้ายมีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยปัญหามีปัญหาอะไรก็แค่บอกกันตรงๆไม่จำเป็นต้องแบบปิดบังหรอกเพราะสุดท้ายเนี่ยบั้นปลายชีวิตเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีเออการปิดบังอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ไม่สำคัญเออเราเขาเรียกอะไรเธอไม่ได้ไว้ใจเราขนาดนั้นนะ
อืม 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 อืม
เออมัวแต่กลัวเราอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็รู้สึกแย่ไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นเราคงเปลี่ยน
อืม
mindset เธออะว่าแบบ
อืม
เออรอบหน้าก็บอกตรงๆแล้วกันรอบนี้ก็คงไม่โกรธหรอกก็อาจจะเข้าใจแหละอาจจะกลัว
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ก็พยายามพูดให้เขาไม่กลัวแค่นั้นเอง
อืมคำถามสุดท้าย
อืม
ถ้า เลิกกับแฟนแล้วแต่แฟนคนนี้ดันทำงานอยู่ที่เดียวกัน
อืม
เลิกกันแล้วแต่ยังต้องเจอหน้ากันในออฟฟิศทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าสามารถรักษาความเป็นมืออาชีพในการทำงานได้ไหม
หมายถึงใครใครรักษาได้ไหมกูเหรอ
เธอไงอันนี้เราถามเธอเออในผู้ชายคิดว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยสามารถรักษาแบบความเป็นมืออาชีพได้ไหม
กู กู เอางี้กูมีแฟนใหม่หรือยัง
ยัง
แล้วแฟนแฟนเก่ากูมีแฟนใหม่ยัง
ยัง
โห
แผลใหม่แผลสด
เออ
เลิกกันเมื่อวาน
แผลสด มีโอกาสสูงมากๆที่จะกลับมาคบกันคืนยากผู้ชายใจอ่อนถ้าเกิดว่าทะเลาะกันไม่รู้ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะ
หมายถึงว่าจะรักษาความเป็นมืออาชีพในการทำงานได้หรือเปล่า
อ๋อก่อนนั้นคบกันก็ยังเป็นมืออาชีพคือทำงานเป็นทีมอย่างนี้เหรอ
อืม เออ
อืม
แบบต้องประสานงานอย่างเงี้ยแล้วแบบถึงเออมึงจะต้องเดินมาเดินมาประสานงานกับกูหรือปรึกษางานกับกูนะจุดจุดนี้อะไรเงี้ยมึงจะแบบเดินเข้ามาคุยเพื่อปรึกษาเรื่องงานไหมหรือว่าจะฝากคนอื่นมาเนี่ยเราถึงถามว่าเธอสามารถรักษาความเป็นมืออาชีพได้ไหมเธอคิดว่า
โห ก็ส่วนตัวเราคิดว่าได้นะแต่ว่าต้องคุยกันก่อนคือต้องคุยกับตอนเลิกกันอ่ะต้องคุยกันว่าเออเรายังทำงานด้วยกันอยู่อะเราเลิกกันแล้วอะเราก็ยังทำงานกันปกตินะอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมายุ่งกับเรื่องงานนะเพราะว่า
อืม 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 อุ้ยเออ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 
อะไร อะไรอุ๊ยอะไรพูดมาสิ
ไม่ไม่ไม่ก็แบบพอพอพูดอย่างนี้ขึ้นมามันแบบเหมือนมันจะต้องมีแน่เลยมึงก็เลยดักไว้ก่อนว่าอย่าให้มี
เหมือนมันจะต้องมีหมายความว่าไงวะกูไม่เข้าใจ
การเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน
อ๋อใช่มันอาจจะมันอาจจะต้องมีไงคือมันก็เลยต้องพูดดักไว้ก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
คือ ต้องคุยกันเลยอะนะตอนที่ที่กำลังจะเลิกนะเพราะสุดท้ายเนี่ยงานมันต้องมีการประสานงานกันอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
มันอาจจะตึงๆใส่อะแต่ว่าก็พยายามแบบว่าเออ
อืม
ก็
แล้วจะบอกคนในทีมไหม
ก็บอก
อ่าก็จะบอก
มันต้องบอกอยู่แล้วเพราะโหไม่งั้นมันก็ตึงใส่กันอะทุกคนก็รู้สึกว่ามันอึดอัดอะว่าอาจจะเป็นคิดว่าแค่ทะเลาะกันหรือเปล่าแต่จริงๆเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุยกันให้เคลียร์ดีกว่าแล้วก็ทำตัวให้เป็นปกติที่สุดทั้งเราแล้วก็เขา
อืม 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 อืม
แต่มันก็ยากแต่ถ้าเลิกกันด้วยดีมันไม่มีหรอกเลิกกันด้วยดีอ่ะอาจจะเลิกกันเพราะผู้หญิงมีคนอื่นนี่ใช่ปะกูโกรธกูว่าเอองั้นก็เลิกกันเถอะแต่ว่าเรื่องงานก็ยังคุยกันปกตินะก็พยายาม
อืม อืมอืมอืม
เออแต่ว่าไอ้เรื่องส่วนตัวนี่คือแบบไม่ยุ่งกันแล้วนะ
อืม
แค่นั้นแหละ
โอเคจบหมดคำถาม
มาเราบ้าง ถ้าแฟนยังติดต่อกับแฟนเก่าในฐานะเพื่อน
อืม
แบบว่าเลิกกันด้วยดี
อืม
เออก็ยังคุยกันแบบนานๆคุยกันทีอาจจะมีปรึกษาเรื่องแฟนของแฟนเขาอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเราสองคนทะเลาะกันเนี่ย
อืม อืม อืม
เราเลือกไปเล่าให้แฟนเก่าฟังมากกว่า
อืม
แบบเนี้ยเธอจะทำยังไง
ก็รู้สึกไม่ดีนะ
แต่เป็นเพื่อนนะ
อืมใช่แต่เป็นแฟนเก่าด้วยนะ
ใช่แต่ว่าเราทะเลาะกันอะแล้วเราไม่รู้จะระบายอะอ่ะเพื่อนน้อย
อืม มึงก็ไปเล่าให้เพื่อนสนิทมึงฟังดิ
อ่ะกูไม่มีไงกูเพื่อนน้อยมากๆไม่มีเพื่อนตั้งแต่คบกับแฟนเก่ามานี่คือแบบแม่งแทบจะไม่มีเพื่อนเลยแบบ
อืม
เออแต่ว่าก็มีแค่แฟนเก่าเธอจะทำยังไงอ่ะกูมึงรู้แล้วว่ากูไประบายให้แฟนเก่าฟัง
ยากมาก กูก็จะไม่โอเค
แล้วเลิกแบบ
ผู้หญิงก็จะไม่โอเค
เลิก
ก็ต้องคุยก่อน
อืม
แบบว่าไม่ชอบนะการที่แบบทะเลาะกันแล้วก็เอาไปคุยกับกับแฟนเก่าอ่ะ
อืม
เออมันไม่โอเคอ่ะ
อืม
อืม
ก็พยายามให้หมายถึงว่าไม่ให้กูคุยเด็ดขาดเหรอ
ไม่อยากให้ไม่คุยดีกว่าอืม
ไม่คุยดีกว่า
ไม่ไม่ให้คุยไม่ให้คุย
แต่คุยก็ได้
ไม่ให้คุย
<laughs> อ่ะแต่ก่อนหน้านี้ล่ะแต่ก่อนหน้านี้ให้คุยนะ
ไม่ให้คุย
ก็จะยังไงก็ไม่ให้คุยเลยเพราะฉะนั้นจะไม่ไม่มีทางให้แฟน
ไม่ให้คุย ไม่ควรปรึกษาเรื่องแฟนใหม่กับแฟนเก่า
อืมอ่ะแล้วถ้าคุยเฉยๆทักไปนานๆทีอย่างเงี้ยสมมติว่าทะเลาะกันนะคือปกติ
ไม่ถ้าทะเลาะกันแล้วมึงทักหาแฟนเก่ากูโกรธแน่
ปก <laughs>
เออ
โอเคก็คือห้ามยุ่งกับแฟนเก่าเด็ดขาดไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตาม
อืม อืม อืมยกเว้นเขาท้องแล้วลูกเขาคลอดลูกอ่ะเออเออยินดีด้วยนะเนี่ยได้ได้
อืม ว่าแต่กูไม่ได้ยินดี
เอ้า
กูไม่ไม่ได้มีการทักไปยินดีไง
เฮ้ย เอ้ย
เออแค่รู้สึกยินดีในใจอ้าวอ่ะรู้สึกยินดีในใจผิดปะ
อ่า อืมไม่ไม่ไม่สำหรับเราไม่ก็เหมือนคนเคยคุยเคยรักแล้วก็แบบว่าเขาไปมีอีกเขาเขาไปมีชีวิตที่มันพัฒนาขึ้นแบบว่าไม่ใช่พัฒนาขึ้นหมายถึงว่าอีกขั้นหนึ่งของชีวิตของเขาอะไรเงี้ย
เออ เออแค่รู้สึกว่า เออ เออเออเออ
ก็อืม
ก็ยินดีในใจแต่ไม่ได้ทักไปเพราะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วกลัวว่าแฟนเขาอาจจะคิดว่าแบบว่าเออทำไมวะเออแฟนเก่ามึงมายินดีอะไรวะนี่กูมีลูกด้วยกันแล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม อีนี่ยังอะไรอยู่ อืม อื
เออ
ม
แต่แค่ยินดีในใจแค่นั้นเองอ่ะต่อไปนะ
อืมป้าพูดยินดีด้วยในกล้อง
ก็ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ถ้าเธอฟังอยู่
ไม่เอา
<laughs> โอเคโอเคมาคำถามต่อไปนะถ้าความสัมพันธ์ต้องอยู่แบบไม่มีสถานะ
อืม
คุยกันเลยแต่ไม่มีสถานะคือแบบไม่มีสถานะให้เธอแค่เป็นคนคุยเฉยๆแต่เขาอะทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่สำคัญที่สุดอย่างเงี้ยเธอจะยอมคุยกันต่อปะหรือว่าแบบต้องการสถานะเป็นแฟน
อืม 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 ไม่ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรก็เราจะเป็นคนคุยกันต่อไปเรื่อยๆก็ได้
อืม อืมนานแค่ไหนอะ
ห้า ไม่รู้สามปีสี่ปีห้าปีโดยไม่ได้ให้สถานะเลยแต่ว่า
อืม
เออเขาเรียกว่าไงนะต่างคนต่างรู้อะว่าเราคบกันอยู่โดยที่เราไม่ได้แบบพูดเป็นกิจจลักษณะว่าเออเธอเป็นแฟนกับเรานะคบกับเรานะอะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบก็ไม่ได้หรือจะไปพูดว่าไงดีวะก็อาจจะไม่ได้คบก็ได้เป็นคนคุยที่คุยกันจริงจังเออแบบนั้นสามารถเป็นไปได้ปะสำหรับเธอ
อืม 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 คำถามคือ
คำถามคือว่าเธอจะโอเคหรือเปล่าถ้าอยู่ในสถานะเนี้ย
อืมถ้านานมากก็คงไม่โอเค
อืม
สำหรับเรานะเราเราเป็นคนต้องการความชัดเจน
เออ
เออถ้าคนถ้าพูดแต่ถ้าเป็นคนอื่นอะผู้ชายอาจจะแบบไม่ได้ต้องการความจะชัดเจนแล้วผู้หญิงก็ไม่ได้ต้องการความชัดเจนเหมือนกันมันก็มันก็คลิกกันแล้วเห็นไหมแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้องก็ได้แค่แบบเธอโอเคฉันโอเคมันก็โอเคแต่ถ้าเป็นเราคุยได้จริงๆคุยเป็นปีก็ไม่ติดแต่ว่ามึงอย่างน้อยมึงมีจุดหมายปลายทางให้กูหน่อยว่าผลสุดท้ายความสัมพันธ์เรามันจะขยับไป
อืม อืม แล้วแต่คนเหรอแต่ส่วนตัวเธอก็คืออยากให้มีเป้าหมาย
อืมถ้าเป็นเราอืม
เอ่อถ้างั้นเนี่ยถ้าเป็นคนคบเนี่ยให้ได้นานสุดเท่าไหร่
คนคบ
คบเฉยๆยังไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนคือเอาจริงนะเธอใช่เอาจริงนะเธอเรา
คุยเฉยๆ เฮ้ยกูมีคุยเป็นปีอยู่นะ
เออเอาส่วนตัวเธอปีหนึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ
เออ ปีหนึ่งสำหรับกูไม่เยอะ
สองปีก็ได้
สองปีเริ่มตึงมือแล้ว <laughs> ใช่
สองปีก็ควรจะเป็นแฟนแล้วเหรอ อ๋ออ่ะอย่างนี้คำถามต่อไปนะถ้าเกิดว่าเออเธอมีคนคุยคนหนึ่งอยู่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะ
อืม
แล้วเธอจะยอมมีเซ็กกับเขาปะถ้าเขาขอมีเซ็กด้วยโดยที่ยังไม่ได้คบเป็นแฟน
อู้
แต่เธอรักเขานะรักเขาแต่ว่า คือด้วยความเป็นผู้หญิงอะก็ต้องรอให้ผู้ชายขอเป็นแฟนใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายก็แบบลีลาลีลาก็ไม่ได้จะขอคุณเป็นแฟนทันทีแต่ว่าเขามาขอมีเซ็กอย่างเงี้ยเธอจะยอมมีปะ
ไม่ ไม่
ต้องเป็นแฟนก่อนเท่านั้นเหรอ
เออกูรู้สึกว่ากูอยากเป็นแฟนก่อนอะ
อืมต้องเป็นแฟนกันจริงๆจังๆก่อน
เออก็ถ้ามึงรักกูจริงมึงก็เป็นแฟนกับกูแล้วมึงก็มีให้มันจบจบทำไมต้องแบบไม่มีสถานะแล้วก็มามี
อืม แล้วอะถ้าถ้าเขาขอเธอนะตอนนั้นอะเธอจะพูดว่าไงต้องเป็นต้องขอเราเป็นแฟนก่อนนะโอเค
อืม
ขอบนเตียงเลยอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่รู้กูจะเริ่มมีความรู้สึกว่าไอ้เฮียเนี่ยมันมาเพื่ออยากซี่กูเท่านั้นแหละกูอาจจะแบบอ่ะอ่ะห่างไม่
ก็คือไม่โอเค
อืม มันมุ่งอ่ะ
ก็ใช่ก็มุ่ง
เออมันมุ่งอ่ะเออ
โอเคนะงั้นคำถามต่อไป ถ้าผู้ชายอะรักเธอมากแต่ทุกครั้งที่ทะเลาะเนี่ยเลือกทำร้ายร่างกายตัวเองคือแบบว่าเวลาจะทะเลาะกันแล้วแบบจะเลิกกันอย่างเงี้ยผู้ชายคิดว่าเออถ้าเธอจะออกไปนอกบ้านเงี้ยเขาทำร้ายตัวเองอะออกไปสิเราจะเอามีดกรีดแขนตัวเองนะ
อืม อืม อืม
เออเราจะต่อยหน้าตัวเองนะอะไรเงี้ย
อืม
เออเธอจะทำยังไง
เลิก
ก็คือไม่สนใจแม่งเลยมึงจะทำอะไรก็ทำของมึงไม่ได้เป็นห่วงเขาหรอก
ก็ ก็ตัวมึงมึงยังไม่รักเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าคบไปต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมัน toxic ว่ะแบบว่าทุกครั้งที่กูออกไปมึงจะต้องมานั่งต่อยหน้าตัวเองเหรอ
ก็เรารักเธอมากเราไม่อยากให้เธอไปเราก็ไม่อยากทำร้ายเธอด้วยเราเลือกที่จะทำร้ายตัวเอง
ไม่อันเนี้ยมึงรักตัวเอง
เอาแล้วเธอไม่รักเราเหรอเธอยอมให้เราเจ็บตัวเหรอ
กูไม่รักคนเห็นแก่ตัว
เฮ้ย กูเห็นแก่ตัวยังไงวะกูทำร้ายตัวเองเนี่ยนะ
ใช่เพราะทำเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไงเพื่อต้องการให้กูอยู่
อืม
อืม
ก็คือไม่โอเคถ้าเจอคนอย่างนี้ก็คือไม่เอาแน่
อืมมึงก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกกูเลยเดี๋ยวว่ากูออกอยากออกไปเจอเพื่อนเจอฝูงมั่ง
ๆอืม
อืมเนี่ยคิดถึงแต่ตัวเอง
ก็เขาไม่อยากเสียเธอไปไงมันก็มีนะเวเนี่ยที่ไม่อยากเสียเธอไปอ่ะ
แค่ไป
เห็นในละครว่ามีเยอะเลย
แค่ไปเขาเรียกอะไร
ถ้าเธอออกไปอ่ะเราจะกรีดแขนเราจะกินยาฆ่าตัวตายนะเว้ย
ไม่อันนั้นคือในเวอร์ชั่นที่ทะเลาะแล้วจะเลิกกันแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
เออใช่ก็พูดถึงในเวนั้นเลย
เออ เธอบอกว่าอันนี้แค่แบบออกไปข้างนอก
อ่ะงั้นถ้าไปในถึงเวนั้นล่ะเราเลิกกันเถอะเราจะไปแล้วนะเว้ยถ้าเธอจะไปจริงๆอ่ะเราจะเอามีดแทงตัวเองเนี่ยมีดเล่มเนี้ยอยู่ในมือของเราแล้ว
อืม กูจะอยู่ก่อนแล้วกูจะโทรตามใครสักคนมาบอกดูอีเหี้ยนี่กูจะออกไป
<laughs> แล้วจะเลิกไหม
เลิก
โอเคก็คือเลิกก็ดีไม่เอาหรอกผู้ชายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันปัญญาอ่อนอะการที่จะบอกว่าจะทำอะไรตัวเองเพื่อแบบให้อีกคนนึงอยู่มันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะ
อืมเพราะฉะนั้นคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วยอมทนอยู่กับเขาเธอแนะนำยังไง
อืม ฮึบ
ก็
ต้องฮึบ
เอาฮึบฮึบคือฮึบเลิกหรือฮึบอยู่
ฮึบเลิก
อ๋อ
คือเลิก
โอเคคำถามต่อไปนะถ้าเธอคบกับคนคนหนึ่งอยู่แล้วเขาอ่ะโทรหาเธอแค่ตอนเธอเหงาแต่ไม่เคยนึกถึงเธอเป็นคนแรกเลยแบบเนี้ยเธอจะยังคุยกับเขาอยู่ไหม
ถ้ารักก็คุย
ต่อให้เขาคุยกับเธอแค่ตอนเหงา
อืม
เออวันนี้เหงามากเลยแบบ
อันนี้คือแฟนแล้วใช่ไหม
ยังก็ยังไม่ได้เป็นแฟน
อ๋อยังไม่ได้เป็นแฟน
เออเป็นแค่คนคุยเนี่ยวันนี้เหงามากเลยเธอช่วงนี้แบบไปเจอลูกค้ามาแล้วแบบลูกค้ามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบมีโทรมาเฉพาะตอนที่มีปัญหาตอนที่เหงาแบบไม่มีเพื่อนคุยด้วยพอดีเราโทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ว่างเนี่ยเธอว่างคุยกับเราหรือเปล่าเงี้ยโอเคปะความสัมพันธ์นี้
ไม่ไม่กูไม่ได้แบบเอาไว้คุยแก้เหงา
อืม
อืมแค่นั้นแหละคือคำตอบ
<laughs> ไอ้เฮียสั้นมากไม่ก็เพราะว่ากูไม่ได้เอาไว้คุยแก้เหงา
เออไม่ก็ไม่ใช่คนคุยแก้เหงาอ่ะกูไม่ใช่ call center
อืมมึงไม่รักกูสิถ้างั้นอ่ะก็คือไม่รักเขา
ก็เป็นแค่คนคุย
ใช่แต่ก็ยังเอาทำไมถึงอยู่ในขั้นคนคุยได้แสดงก็ต้องมีการชอบในระดับหนึ่งถูกไหม
เขาอาจจะมาชอบกูก็ได้
อ้าวแต่มึงก็ต้องชอบเขาไม่งั้นมึงจะรับสายเขาเหรอ
อ่ะแล้วถ้าเขาไม่ชอบกูเขาจะโทรมาทำไม
ก็ใช่ไงเขาต่างคนต่างชอบกันไง
ก็มึงไม่ได้ให้ความสำคัญกูขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการเป็นคนคุยคนเนี้ยก็คุยได้แต่หมายถึงว่า
อืม
เนี่ยกูเริ่มเห็นแกมึงแล้วว่ามึงสนใจกูแค่ตอนเวลาที่มึงต้องการตอนที่มึงเหงาอะไรเงี้ยแสดงว่ามึงแบบไม่ได้ไม่ได้สนใจกูจริงๆไม่ได้รักแล้วแบบไม่ได้แคร์กูจริงๆไม่ได้แคร์กูเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปจริงๆเพราะฉะนั้นกูก็จะ
อืม ถอย
ถอย
โอเคเข้าใจ ถ้าจับได้ว่าแฟนแอบสมัคร OnlyFans รู้จัก OnlyFans ใช่ปะ
อืม
OnlyFans เนี่ยคือไม่ใช่ว่าแฟนทำ OnlyFans นะแต่แฟนแอบสมัครเพื่อที่ไปดูสาวๆ
อืม
คนไทยคนอื่นอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้บอกเธอเลยแล้วเธอไม่เห็นทีหลังเนี่ยเธอจะโกรธปะ
อืม อืม ไม่
ทำไม
ไม่ต่างอะไรจากการดูเว็บหนังโป๊
อืมก็คือโอเคเหรอรู้สึกว่าปล่อยฟรีเหรอ
ก็มึงแค่เปลี่ยนจากแอป เอ็กซ์ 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 เปลี่ยนจากแอป Pornhub ไปเป็นแอปแอป
อืม
OnlyFans
อืม
อันนี้คือในความคิดกู
อืม
เออแค่นั้น
ก็คือไม่โกรธแสดงว่าเธอก็โอเคที่แฟนจะดูอะไรอย่างนี้
ก็สมัครเพื่อดูคือเขาเรียกไงตอนนี้เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าผู้ชายเขาดูกัน
อ่า
เออก็ก็ไม่ไม่
แล้วถ้าแบบเปิดให้เธอดูอุ๊ยเธอดูคนนี้ดิ
เออกูไม่อยากดู กูไม่อยากดู
โอเคก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผู้ชายไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ก้าวก่ายไม่ได้จะห้ามเขาที่จะไม่ให้สมัครใช่ไหม
อืม อืม
แล้วถ้ากูเสียตังค์แบบเป็นการแบบ subscribe เป็นรายเดือนแล้วก็
อันนี้กูเริ่มกูเริ่มจะ
มีโบนัสให้ด้วยแบบ
กูเริ่มจะ
ทำไมเธอจะเตือนเขาอะไรก็กูชอบส่วนตัวของกูอะและอีกอย่างอันเนี้ยก็เป็นเงินเก็บกูเออ
ไม่ไม่ได้
<laughs> ทำไม
อันนี้อันนี้ใช้ความงี่เง่าของผู้หญิง
เอออ่ะอ่ะทำไมแต่มันต่างกันยังไง
กูรู้สึกว่า
คือสมัครมันต้องเสียรายเดือนอยู่แล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่รู้
OnlyFans ถ้าจะสมัครต้องเสียรายเดือน
อ๋ออันนี้ไม่รู้
เป็นแบบ subscribe รายเดือนกับอีกอันหนึ่งก็มี
เธอ เธอไปดูแอปที่มันดูดจาก OnlyFans แล้วดูฟรีไม่ได้เหรอ
ก็ดูฟรีได้แต่ว่ามันก็จะไม่แบบมันจะไม่ได้อัปเดตแบบแบบตลอดไงเวลาคลิปเขามาลงอย่างเงี้ยกว่าเว็บอื่นจะดูดเข้าไปลงเงี้ยมันต้องใช้เวลานานนะครับปะแต่เนี้ยแบบแฟนแบบ
อารมณ์เหมือน feel เป็นแฟนคลับของ sex worker
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ subscribe รายเดือน แล้วก็จะมีแบบให้โบนัส
อืม
แต่ละแต่ละครั้งด้วยแล้วแต่เราเอออะไรเงี้ย
อืมอืม อืมคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยโอเคกับการจ่ายรายเดือน
คงคงไม่ได้ปี๊ดมากหรอกแต่หมายถึงว่าถ้ารู้คงไม่ได้ปี๊ดมากแต่ถามว่าโอเคไหมคงไม่โอเคกูมีความรู้สึกว่า OnlyFans มันไม่ใช่แบบดารา เอ วี ที่มึงเข้าถึงไม่ได้แน่ๆ
อืม
คนเนี้ยมึงสามารถเข้าถึงได้
อืม
ถ้าตอนเนี้ยเขาทำ OnlyFans แล้วอยู่ดีเขาเปิดโอกาสรับเป็น sex worker ที่แบบว่าไปมีเซ็กด้วยได้อะเนี่ยกูจะกังวล
เมื่อกี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะ
อะไรไม่กูเข้าใจแค่ว่ามึงเข้าไปดูกูไม่รู้ว่ามีการจ่ายรายเดือนเออ
อ๋อ โอเคก็คือถ้าจ่ายรายเดือนก็คือโกรธแล้วจะบังคับให้เราแบบ
ถ้าจ่ายรายเดือนเนี่ยอ่ะอ่ะถ้าตอนนี้รู้ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องจ่ายรายเดือนเพื่อที่จะไป
อืม
support คนคนหนึ่ง
อืม
กูจะโกรธ
แล้วบังคับให้ยกยกเลิกปะ
ใช่กูจะให้ลบแอป
โอเคประมาณนี้
อืม
หมดแล้วจริงๆจะเอาคำถามของทางบ้านด้วยแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้เธอสมัครแบบเสียตังค์แล้วเหรอ
เราไม่ได้สมัครเราไม่ได้ดู OnlyFans อ่ะ
อ่ะ
เราไม่มีเลยเราเราไม่ได้ดูพวกเนี้ย
อ่า
ถ้างั้นรอบนี้ประมาณนี้บอกลาคนดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ